สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูแจนค่ะ ในโยคะนักวิ่งค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นโยคะสำหรับ IT Band นะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ น่าจะมีปัญหา IT Band เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกกันดูเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นท่า Reverse Triangle นะคะ หรือสามเหลี่ยมกลับด้านนะคะ ก็จะช่วยยืด IT Band นะคะ เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากท่า Downward Facing Dog นะคะ โอเค วางมือนะคะ กว้างเท่าความกว้างหัวไหล่นะคะ เท้ากว้างเท่าความกว้างสะโพกนะคะ แขม่วท้องดึงสะโพกขึ้นด้านบนนะคะ หายใจเข้านะคะ ก้าวเท้าขวามาระหว่างมือนะคะ โอเค จากนั้นบิดปลายเท้าซ้ายเฉียงออก สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วค่อยๆเหยียดขาด้านขวาตรง เข่าไม่ล็อกแบบนี้นะคะ งอนิดหนึ่ง แขม่วท้องนะคะ มือขวาเท้าเอวไว้ มือซ้ายจะวางเต็มมือก็ได้ วางเป็นรูปถ้วยนะคะ หรือใครที่วางไม่ถึงใช้บล็อกได้นะคะ จากนั้นนะคะ มือที่เราเท้าเอวไว้ ดึงให้เราดึงสะโพกกลับมาด้านซ้ายนิดนึงเพื่อให้สะโพกซ้ายขวาของเรานะคะ เท่ากันนะคะ จากนั้นหายใจเข้านะคะ ค่อยๆบิดลำตัวนะคะ ผลักไหล่ขวามาด้านหลังนะคะ ทีนี้ดึงสะโพกกลับมาอีกนิดนึงนะคะ ทางด้านซ้าย แล้วค่อยๆยกแขนขวาขึ้นด้านบนนะคะ มองตามมือไปนะคะ ห้ามลืมค่ะแมวท้อง แอคทีฟหน้าขากดส้นเท้าซ้ายแน่นๆนะคะ ค้างท่าไว้ค่ะ ห้าถึงสิบ ลมหายใจ พอครบแล้วนะคะ ให้วาดมือลง งอเข่าก่อนนะคะ วางมือซ้ายขวาลง เลื่อนบล็อกออกไปด้านข้างนะคะ แล้วกลับมาที่ downward facing dog ค่ะ สำหรับท่ายืดเหยียดนะคะ IT Band ในวันนี้นะคะ อยากให้ฝึกกันเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็ทำหลังวิ่งทุกครั้งนะคะ เพื่อจะลดการบาดเจ็บนะคะ ซึ่งในส่วน IT Band เนี่ยทุกคนจะบาดเจ็บกันเยอะมากนะคะ ก็อยากให้ฝากติดตามนะคะ เรายังมีท่าอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ในเพจ ThaiRun และ Yoga First Sight ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ